同学们大家好，我是朱老师。สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาเจอกับ朱老师อีกครั้งนะคะ今天我们还要上第三课的课文二ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในบทที่3นะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียน课文二ไปนะคะ ก็คือเรื่องของอะไรจำได้ไหมคะหยางกวางใช่ไหมหยางกวางหยางกวางทีนี้จากที่เราอ่านไปแล้วทบทวนไปแล้ว ทีนี้เราจะมาดูแบบฝึกหัดว่ามีอะไร ก็คืออะไรคะ判断对错ใช่ไหม判断对错ก็คือเลือกต่อไปนี้ข้อต่อไปนี้ที่เขาพูดว่าถูกหรือผิดนั่นเอง正确的画勾，错误的画叉第一个你是我的眼睛สัญลักษณ์นี้คืออะไรคะหมายถึงว่ามันเป็นชื่อเฉพาะ是阳光写给一个女孩的เป็นเพลงอะไรคะเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่หยางกวางเขียนให้หญิงสาวคนหนึ่งใช่ไหมคะปุตุยดังนั้นตอบอะไรคะ画叉ก็คือไม่ถูกนั่นเองเพราะว่าเขาเขียนให้ใครคะเขาเขียนให้แม่ของเขาอุ๊ยเปลี่ยนสีเขาเขียนให้แม่ของเขาไม่ได้เขียนให้หญิงสาวนะคะดังนั้นข้อนี้ผิดนั่นเองต่อไป第二题阳光的眼睛看不见东西眼睛ก็คือดวงตาใช่ไหมคะดวงตาของหยางกวางเนี่ย看不见มองไม่เห็นตรงสีก็คือสิ่งของสิ่งแบบต่างๆอย่างเงี้ยดวงตาของเขามองไม่เห็นถูกต้องไหมคะ对还是错对เพราะอะไรหยางกวางเป็นหมังเหรินใช่ไหมเป็นคนตาบอดก็เลยมองไม่เห็น下一个阳光是一个又快乐又自信的小伙子阳光เป็นชายหนุ่มเป็นชายหนุ่มที่อะไรคะโยโยทั้งจุดๆและจุดๆทั้งมีความสุขแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองใช่ไหมคะถูกต้องไหมข้อนี้对很好下一个阳光不但会唱歌而且还会弹钢琴阳光ดูที่รูปประโยคนี้不但什么什么而且什么什么ไม่เพียงแต่จุดๆและยังจุดๆเขาไม่เพียงแต่อะไรคะ会唱歌ร้องเพลงได้เขาไม่เพียงแต่ร้องเพลงได้และอีกทั้งยัง还会弹钢琴弹ก็คือการเล่นโดยกริยาการใช้นิ้วมือใช่ไหมก็คือการดีดนั่นเองดีดเปียโนเขาไม่เพียงแต่ร้องเพลงได้แล้วยังสามารถดีดเปียโนได้对还是错对下一个在残奥会开幕式上เวลาแบบ什么什么上เนี่ย什么什么上หมายถึงว่าในระหว่างที่หรือในกริยาที่กำลังดำเนินอยู่เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่อะไรเงี้ย在什么什么上อ่ะ在残奥会开幕式上ในพิธีเปิดกีฬาพาราลิมปิกเนี่ย阳光弹了一首自己写的歌หยางกวางได้เล่นเพลงที่อะไรคะ自己写的歌เพลงที่เขาเขียนถูกไหมคะ ไม่ถูก เพราะอะไรคะ ไม่ใช่ฐานใช่ไหมวันนั้นเขาทำอะไร ช่างนั่นเองอ่ะเขาช่างเกอไม่ได้ฐานอ่ะต้องบอกว่าช่าง ไม่ใช่ช่างเถอะ <laughs> ช่างเกออ่ะช่างเกอโอเค下一个第六题阳光喜欢运动阳光ชอบออกกำลังกายถูกต้องไหมคะ ไม่ใช่ใช่ไหมอ่ะเรารู้แล้ว参加了2008年的北京残奥会ก็เลยเข้าร่วมงานกีฬาพาราลิมปิกที่ปักกิ่งในปี 2008 ผิดตรงนี้อ่ะผิดตรงนี้ เพราะว่าอะไรคะ阳光喜欢音乐อ่ะไม่ได้喜欢运动อันนี้ลืม อันนี้ก็ผิดลืมเขียน อันนี้ผิดเหมือนกันอ่ะโอเค อันนี้ก็คือจากที่บทที่2อ่ะ课文二课文二ที่เราอ่านไปเรื่องหยางกวาง ที่นี่เรามาดูไวยากรณ์หลักไวยากรณ์อ่ะ仿照例子改写下列句子ก็คือให้แก้ประโยคใหม่โดยใช้รูปโครงสร้างประโยคที่กำหนดให้ รูปประโยคที่กำหนดให้ก็จะเป็นอะไรคะ a a 的什么什么 a a 的อันนี้อาจจะเป็น adjective adjective 的หรือ <laughs> ไม่เป็น adjective แหละเออ adjective adjective 的อ่ะก็คือใช้เป็นรูปประโยค a a ใช่ไหมเราก็มาดูว่าในประโยคนั้นอ่ะ adjective คือตัวไหน เวลาที่เราใช้ adjective a a 的เนี่ยในรูปแบบโครงสร้าง a a 的เนี่ยจะไม่มี adverb มาขยายตัดทิ้งไปเลยอ่ะมันเพราะจะบอกปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นอยู่แล้วนั่นเอง อย่างเช่นบอกว่าประโยคนี้这个苹果很甜苹果คือแอปเปิลใช่ไหมอ่ะ苹果 <laughs> 苹果ลูกนี้แอปเปิลลูกนี้หวานมาก甜ก็คือหวานอ่ะ这个苹果甜甜的เห็นไหมเราก็จะไม่ใช้很แล้วเราจะไม่ใช้ adverb เราจะใช้แค่ adjective adjective 的เพื่อบ่งบอกถึงว่าปริมาณนั้นอ่ะมันมากอยู่แล้วอ่ะจาก这个苹果很甜ห้ามพูดว่า这个苹果很甜甜的ประโยคนี้จะผิดทันทีจะไม่มี很ลงมาตรงนี้นะคะ ดังนั้นในประโยคต่อไปก็เหมือนกันอ่ะมาดู第一题妹妹的新裙子很长妹妹的新裙子很长คืออะไรคะ กระโปรงใหม่ตัวใหม่ของน้องสาวเนี่ย很长ยาวมาก เราเลือกใช้ adjective ตัวนี้ใช่ไหม จะต้องบอกว่าเป็นอะไรคะ妹妹的裙子长长的อ่ะ妹妹的裙子长长的จะไม่มี很长长的อันนี้ไม่ต้องใช้แค่长长的พอแล้ว妹妹的裙子长长的ต่อไป第二题รู้สึกเขาเปลี่ยนสีโอเค第二题那个个子高那个 <laughs> 高个子的男孩是谁那个ก็คือนั่นน่ะคนนั้นน่ะใช่ไหมเกลักษณะนามแต่คำว่า个子ตัวเนี้ยหมายถึงส่วนสูงใช่ไหมรูปลักษณะเกาก็คือเป็น adjective ในข้อนี้ก็คืออะไรสูง那个高个子的男孩是谁เด็กผู้ชายคนนั้นน่ะผู้ชายคนนั้นน่ะที่ตัวสูงอ่ะเป็นใครทีนี้เราต้องพูดว่าอะไรคะ那个个子高高的男孩ใช่ไหม是谁เป็นใครประโยคเป็นประโยค问句เป็นประโยคคำถามก็ยังต้องเปลี่ยนเป็นประโยคคำถามอยู่ไม่ต้องมาเอามาตอบนะไม่ต้องยกมาตอบแค่เปลี่ยนรูปประโยคให้อยู่ในรูป a a เตเท่านั้นจาก那个高个子ตัวสูงใช่ไหมที่เราจะบอกว่าตัวสูงแต่เราจะบอกว่าสูงสูงเราต้องบอกว่า那个个子高高的男孩是谁ต่อไปค่ะมาดูโครงสร้างที่สองก็คือ又什么什么又什么什么อ่ะทั้งจุดๆและจุดๆบ่งบอกถึงอะไรคะเสริมกันนั่นเองถ้าสมมติว่าข้างหน้าเป็นความหมายบวกข้างหลังก็จะบวกเหมือนกันถ้าข้างหน้าความหมายลบข้างหลังก็จะลบเหมือนกันนั่นเองทั้งจุดๆและจุดๆเสริมระดับปริมาณกันเข้าไป阳光很快乐也很自信阳光เป็นคนแบบไหนคะมีความสุขมีความสุข也很自信แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองด้วยทั้งมีความสุขแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองด้วยทีนี้ก็เปลี่ยนเป็นอะไรคะ阳光又快乐又自信阳光又快乐เราซื้อเริ่มลิ้นมาเลย又快乐又自信สังเกตว่าอะไรหายไปคะ很ใช่ไหม很เวลาที่เราเปลี่ยนรูปประโยคแล้วเราจะไม่เอา adverb มาวางละเราตัดทิ้งไปได้เลยต่อไปที่สามถีมาดูข้อนี้那个女孩เด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะ会打篮球打篮球เล่นบาสเล่นบาส也会打网球แล้วก็อะไรเป็นคะเล่นเทนนิสเป็นด้วยเด็กผู้หญิงคนนั้นทั้งเล่นบาสเป็นแล้วก็เล่นเทนนิสเป็นดังนั้นเราจะเปลี่ยนเป็นรูปประโยคว่าอะไรคะ 那个女孩啊，那个女孩又会打篮球又会打网球พิมพ์ไม่พอ เด็กผู้หญิงคนนั้นทั้งเล่นบาสเป็นแล้วก็เล่นเทนนิสเป็น อย่าลืมคำว่า会นะคะ เพราะว่าอะไร ก็ยังเป็นสามารถใช่ไหมเป็นสามารถ ถ้าเราจะบอกว่า那个女孩又打篮球又打网球ถ้าตัดคำว่า会ไปจะเกิดอะไรขึ้นคะ แสดงว่ามือหนึ่งตีบาสเล่นบาสอีกมือหนึ่งตีเทนนิสใช่ไหมอันนั้นมันคือ ทำไปพร้อมกันอะไรเงี้ย ไม่ได้ ดังนั้นจะตัดคำว่า会ทิ้งไม่ได้ เพราะว่าเราซื้อเห็นแบบฝึกหัดที่เพื่อนทำมาก่อนล่วงหน้าและให้ดู อันนี้ก็คือจะตกคำนี้ไป โอเค下一个มาดูข้อ4妈妈买的东西很好ของที่แม่ซื้ออ่ะดีมาก也很便宜แล้วก็ราคาถูกมากด้วย便宜ราคาถูก ของที่แสดงว่ามันต้องเป็นอะไรคะ ทั้งถูกแล้วก็ดีนั่นเอง ก็คือทั้งดีทั้งถูกอ่ะความหมายเดียวกัน บอกว่าอะไรคะ妈妈买的东西又好เมื่อกี้บอกแล้วว่า ตัด adverb ทิ้งก็คือตัด很ทิ้งใช่ไหมไม่ใช่又很好อันนี้ผิด又好又便宜อ่ะ又好又便宜ทั้งดีแล้วก็ราคาถูกได้ยินเสียงหมาข้างบ้านหอน โอเค อันนี้ไม่เกี่ยวไม่ใช่ประเด็น กลับไปที่คำว่า了อ่ะ什么什么了什么什么บ่งถ้าสมมติว่าถ้าเราเจอแบบนี้หมายถึงว่าอะไรคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเกิดขึ้นแล้วอ่ะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วอะไรอย่างนี้อ่ะใช้เลย这个故事故事ก็คือเรื่องราวหรือแปลว่านิทานก็ได้故事แต่ห้ามสลับกันนะ เพราะคำว่า事故จะหมายถึงอะไรคะ ถ้าเป็นคำว่า事故ตัวเดียวกันเลย แต่ว่าสลับตำแหน่งกันคำว่า事故หมายถึงอุบัติเหตุอุบัติเหตุ ดังนั้น故事กับ事故คนละอย่างระวังนะคะอ่ะคำนี้这个故事เรื่องนี้感动过很多人เคยอะไรคะทำให้คนจำนวนมากรู้สึกประทับใจ ดังนั้นเปลี่ยนเป็น这个故事感动了很多人ทำให้คนจำนวนมากรู้สึกประทับใจก็ประทับใจไปแล้วอะเปลี่ยนแปลงนั่นเอง ต่อไปมาดูข้อ 5这是他买的一双运动鞋เนี่ยเป็นรองเท้าหนึ่งคู่ที่เขาซื้อมาใหม่ แต่ทีนี้คือแบบซื้อมาแล้ว เราจะบอกว่าซื้อมาแล้ว เราจะเอาเลอไปวางไว้ตรงไหนคะวางไว้ตรงเต๋อถูกต้องไหมต้องบอกว่าอะไรคะ这是他新买了ก็เปลี่ยนเตอเลอแค่นั้นเอง新买了一双运动鞋แค่นี้เองคำว่าเสียอาจจะเขียนยากหน่อย แต่ถ้าสมมติว่ารู้ตัวประกอบมันแล้วคำนี้ไม่ได้เขียนยากแต่พยายามเขียนอย่าให้ห่างกันนะ หลายๆคนชอบเขียนตัวนี้ห่างกันกลายเป็นคนละคำไปเลยโอเค下一个第六题那是王丽写的一首汉语歌那是นั่นคือหวังลี่เสีย的สิ่งที่หวังลี่เขียนใช่ไหม一首汉语歌เพลงภาษาจีนเพลงหนึ่งเขาเขียนหรือยัง เขียนแล้วใช่ไหม ก็ต้องเปลี่ยนตรงไหน的เป็นเลยเหมือนเดิม那是王丽写了一首汉语歌กลายเป็น汉语ไปเลย汉语歌汉语歌เป็นเพลงจีนที่หวังลี่เขียนนั่นเองเพลงจีนที่หวังลี่เขียนต่อไป下一个โครงสร้างนี้ง่ายเราเจอบ่อยเจอมาตั้งแต่เริ่มเรียนภาษาจีนแรกๆเลย虽然但是虽然但是อันนี้เป็นจวนเจอก็คือบอกถึงขัดแย้งกันใช่ไหมคะถึงแม้ว่าจุดๆแต่จุดๆถึงแม้ว่าจุดๆแต่จุดๆถ้าสมมติว่าข้างหน้าบอกว่าอะไรหลังคำว่า但是จะต้องแบบอะไรคะปฏิเสธในส่วนตัวหน้าอยู่แล้วก็คือจะไม่ไปด้วยกันซึ่งจะไม่เหมือนโยโย่ใช่ไหมถ้าโยโย่ก็คือความหมายข้างหน้าบวกข้างหลังก็ต้องบวกอย่างเงี้ยถ้าอันนี้เป็นถ้าสุยหรานตั้งชื่อข้างหน้าบวกข้างหลังก็จะลบทันทีแบบปฏิเสธตรงอันข้างหน้าว่าเป็นยังไงอย่างเช่นตัวอย่างบอกว่า他的眼睛看不见ดวงตาของเขาเนี่ยมองไม่เห็น他学会了弹钢琴เขาเรียนเล่นเปียโนได้学会ก็คือเรียนแล้วเป็นใช่ไหมก็คือเรียนแล้วเล่นเปียโนเป็นนั่นเองทีนี้เราจะบอกว่าไงคะ虽然他的眼睛看不见ถึงแม้ว่าดวงตาของเขาจะมองไม่เห็น但是แต่他学会了弹钢琴แต่เขาสามารถเล่นเปียโนได้ซึ่งแบบในคีย์เปียโนอ่ะมันจะเยอะมากเลยถ้าสมมติต้องใช้ประสาทสัมผัสที่ดีขนาดคนบางคนมองเห็นพูดถึงตัวเองนี่แหละอ่ะก็ยังแบบก็ยังตอนไปเรียนก็ยังแบบยากอยู่อะไรเงี้ยคนที่เล่นได้นี่คือสุดยอดมากต่อไปค่ะมาดูข้อ7กัน他们是双胞胎พวกเขาเป็นฝาแฝดกันอ่ะ他们ผู้หญิงด้วยนะพวกหล่อนอย่างเงี้ยเป็นฝาแฝดกัน他们喜欢的东西不一样พวกเขาสิ่งที่พวกเขาชอบอะไม่เหมือนกัน เราต้องบอกว่าอะไรคะ ถึงแม้ว่า虽然มาก่อนเลยอะ虽然他们是双胞胎ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นฝาแฝดกัน但是他们喜欢的东西不一样แต่ว่าสิ่งที่พวกเขาชอบอะไม่เหมือนกัน เราอาจจะเคยรู้จักเพื่อนที่เป็นฝาแฝดกันใช่ไหมแล้วก็จะแบบมันก็ต้องมีอะไรสักอย่างอะที่เขาจะชอบไม่เหมือนกัน แต่โดยส่วนมากแล้วก็จะมีสิ่งที่ชอบเหมือนกันอยู่ ต่อไป第八题那个女孩的声音声音คืออะไรคะ เสียงเสียง很好听ไพเราะมากเสียงของเด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะ ไพเราะมาก ถ้าปู่หุ้ยช่างเกอเขาร้องเพลงไม่เป็นปู่หุ้ยอะไรอะไรก็ ไม่เป็นในสิ่งนั้น ถึงแม้ว่าเสียงจะเพราะบางคนพูดเพราะใช่ไหมแบบน้ำเสียงไพเราะแต่แบบร้องเพลงไม่เป็นอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าไม่ได้ฝึกร้อง เพราะว่าการ ที่จะร้องเพลงให้เพราะมันต้องฝึกบ้าง ถ้าสมมติว่า ไม่ต้องฝึกมาก แต่สามารถร้องได้แบบเพราะมากอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรคะพรสวรรค์เขาเรียกว่าเทียนฟูใช่ไหม เทียนฟู เขาเรียกว่าพรสวรรค์ เสียงสี่ เทียนฟู ถ้าใครที่ ไม่有天赋ก็ต้อง努力 <laughs> ก็ต้องขยันก็ต้องพยายาม โอเค มาดูกันต่อ虽然那个女孩的声音很好听ถึงแม้ว่าเสียงของผู้หญิงคนนั้นน่ะจะไพเราะมาก เราก็แบบเอามาคั่นตรงกลางเลย但是แต่ใช่ไหม但是她不会唱歌อันนี้ก็ง่ายๆ จบไปแล้วในเรื่องของแบบฝึกหัด อันนี้ลองกลับไปทบทวนไม่เข้าใจตรงไหนสามารถถามเหล่าซือได้ยังไม่เคลียร์ตรงไหน ใครที่ทำมาแล้วตรวจให้ถูกต้องนะคะ หรือว่าเขียนตกคำไหนไปเงี้ย บางทีเขียนมาแค่ครึ่งตัวรีบเขียนกลัวเขียนแบบอ๋อฉันแบบเก็ตแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เขียนรีบเขียน กลายเป็นว่าตัวจีนหายไปครึ่งทีละครึ่งตัว อันนี้เช็คให้ดีนะคะ โอเคสำหรับแบบฝึกหัดของวันนี้เราถึงแค่นี้เดี๋ยวต่อไป เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใน เรื่องของ การอ่านแนะนำตัวของสี่คนนี้ว่า มีความหมายว่าอย่างไรโอเค今天先到这，下课了，再见。